วยกระตุกความทรงจำแปะกล้วยก็ไม่ช่วยโกโก้ก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ลืมไปแล้วว่าร้านนี้พี่แปมเองเป็นคนที่เคยรีวิวด้วย
ค่ะบ้านชิดกรุง
นะคะ บ้านชิดกรุง
ค่ะ
สามโคกปทุมธานีนะคะ
อ่า
แล้วก็เมื่อกี้นี้ อ๋อเขาบอกว่าที่พูดถึงเชียงคานใช่ปะ
ค่ะ
วันวันธรรมดาด้วยนะ ไม่ใช่วันหยุด long weekend คนก็แน่นแล้วอุ้ยดีใจกับร้านค้าเขา
อืม ค่ะ
ดีใจกับคนที่ประกอบธุรกิจที่นั่นนะคะเอาใจช่วยเขาอยู่
มันก็คึกคักมีชีวิตชีวา
เออเอาใจช่วยจริงๆ
ค่ะ
ตอนนี้เอ่อไอเวงก็ดังมากเลย
ใช่ ดังมากไอ ที่ไอเวงสกายวอล์กไอเวงอันนั้นที่แบบ
อืม
สวยมากที่เพื่อนไปมาใช่ค่ะที่เพื่อน
โอ้มันสวยจริงๆนะทะเลหมอก สุดยอดมาก
ที่บอกว่ากว่าจะขึ้นไปได้ต้องเดินไปอีกเจ็ดร้อยเมตรนะแต่ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยสวยงามมากเลยเพราะว่าทะเลหมอกนี่คือมันมาจริงๆมันมาจริงๆมาเต็มๆเลยอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อะไรมา
เอาหมอกไงเออมันไม่หรอกบางทีขึ้นไปแล้วแบบโอ้โห
อ๋อเหรอ ไม่มีอะไรเลย
ไม่ คือถ้าไปสายหน่อยก็ไม่ได้การไปดูทะเลหมอกนี่ไม่ใช่คุณจะขึ้นไปสิบโมงอย่างนี้ไม่ใช่นะมันต้องขึ้นเออ
เออตีสี่ตีตีสี่คุณต้องเตรียมพร้อมเออ
ตีสี่เนี่ยคุณต้องตื่นแล้วเตรียมตัว ขึ้นไปถึงจุดมุ่งหมายที่คุณจะไปดูทะเลหมอกเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปที่ภูชี้ฟ้าไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่เพชรบูรณ์ที่นู่นที่เนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ใช่คุณมานอนตื่นตื่นแปดโมงค่อยไปดูทะเลหมอกมันไม่รอคุณนะจะบอกให้คุณต้องไปแต่เช้าแล้วก็
<laughs> ใช่
รอดูบรรยากาศที่พระอาทิตย์ขึ้นมาอย่างที่ฉันไปที่ภูทอกในที่เชียงคานเนี่ยเมื่อสักสองปีที่ผ่านมาสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห
อืม ค่ะ
ตีสี่ครึ่งตื่นกัน
อืม
แล้วก็มารอรถเพราะว่าที่ตอนนั้นที่สภ.เชียงคานเนี่ยเขามีบริการรถโบราณก็นั่งกันไปจากโรงพักเชียงคานไปยังภูทอกเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปต่อรถสองแถวของชาวบ้านเนี่ย
อืม
ก็ไปยืนรอระหว่างนั้นแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันโน่นนี่นั่นโอ้โหแต่พอเวลาที่ พระอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นทอเริ่มทอแสงมันมันเป็นช่วงเวลาที่สวยมากทุกคนจะไม่คุยกันแล้วก็จะหันไปอือหือเพราะว่าโพสท่าอ่าอุ้ยดิฉันก็มีรูปสวยนะจะบอกให้กำลังเผลอๆเพื่อนถ่ายมาโอ้ยนางเอกมิวฟิก
อ่า ปับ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 แม่กดกันใหญ่เลย มิวสิก
มิวฟิกวิดีโอ
<laughs> ใช้ได้เลย
โอ้ยวันนั้นเลี้ยงข้าวเพื่อนไปเลยเพื่อนถ่ายรูปได้ถูกใจ
เออถูกใจถูกใจ เออ นะ คุณสุพีบอกว่า
ค่ะ
พี่แปมคะ หนูกินน้ำเต้าหู้ใส่ไข่ประจำตอนเด็กค่ะ
อืม
เวลาที่ขายเหลือนะ
อืม
แล้วก็คุณพ่อน้องน้ำผึ้งก็บอกว่า ผมก็ชอบครับ น้ำเต้าหู้ร้อนๆ ช้อนแผ่นฟองเต้าหู้
ค่ะ อือฮึ
ส่วนลูกสาวชอบเต้าหู้ เอาเต้าหู้เย็นใส่เครื่องเฉาก๊วยเออ
เออ
นะคะ
แหมคุณสองสองหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แหมบ่นเชียงคานนะแล้วมาแซวดิฉันน้ำเต้าหู้มีฟอง
<laughs> อ่ะแล้วก็บอกว่า เอ่อ อะไรนะ
คุณมาเธอร์คัลเลอร์โฮมเขาถามว่าใช่ร้านนี้ไหมที่ว่าเอออ่าเขาบอกถ้าใช่ผม
ค่ะ อืมถ้าใช่ นะ
recommend ด้วยคนครับชอบชอบอ่า
เออ ค่ะ ส่วนเมื่อกี้นี้มีกลอนจากคุณทูบใช่ปะ
ค่ะ
คุณทูบแต่งกลอนเกี่ยวกับปลาร้ามานะคะ
อืม
มีต่อนมีหนอนด้วย เออ ถ้าเปิดทิ้งไว้มันจะเป็นหนอน
มีตันตัน
เออ คุณปาปัวแต่งมาบ้าง เขาบอกว่าปลาร้าถ้าเปรียบกับความรักคงยากนักให้กลิ่นรักไม่ห้าวหาญ ถ้าปรุงรักถูกสูตรคงสำราญ แต่จะพลานเหม็นหึ่งเพราะปิดชัย
แหมคุณปาปัว
เออ นะคะ
อ่ะ
อ่ะชอบชอบอารมณ์ดีกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ อ่า
เมื่อกี้ที่คุณผู้ฟังถามมาว่าถามมาในหน้าเพจนะบอกว่าอยากให้แนะนำร้านอาหารเจ้าพระยาริมน้ำเจ้าพระยาที่ราคาไม่แรง
อืม
ก็คุณมาสเตอร์คัลเลอร์โฮมก็แนะนำบ้านชิดกรุงแต่ว่าไปที่สามโคกปทุม คือถ้าในเขตกรุงเทพเนี่ยนะถ้าริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเห็นไหมแถวตลาดยอดพิมานแถวท่าพระจันทร์แถวอะไรเงี้ยมันก็จะราคาค่อนข้างสูงหรือร้านกินลมชมสะพานตรงสามเสนเนี่ยมันก็จะราคาสูงนิดนึงนะแต่ถ้าคุณออกไปนอกเมืองนิดนึงย่านปทุมเนี่ยแหละ
อืม อ่า อืม
โอ้โหนะ
เยอะเลยอ่ะ
บรรยากาศดีๆริมน้ำชิวๆเอางี้เดี๋ยวขอเวลาสักนิดนึงเดี๋ยวจะไปนั่งตอบให้ก่อนตอนที่
ค่ะ ในเพจนะ
ไม่ทราบว่าไปวันไหนอะเอาน่าจะไปวันนี้แหละเพราะนี้เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจะไปตอบให้ในเพจค่ะ
เออ เออเดี๋ยวตอบให้ในเพจ
อ่า
เขาบอกว่าอัยเวงสวยมากครับหมอกหนาจริงๆออกจากโรงแรมตีสามครึ่งได้ขึ้นสกายวอล์กเจ็ดโมงเช้าไปดูสามนาทีครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คนมันเยอะ โอ้ยคุณอุตสาหะมากเลยอ่ะก็บูชาน้ำใจ
นี่ไงคุณแปดแปดแปดสามบอกภูทอกเคยไปครับคนเต็มไปหมดเลยครับหายใจไม่ทันเออ
เออ หายใจไม่ทันอากาศ
คือต้องไปวันธรรมดาไงถ้าเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวเยอะมาก
อ่ะมีมี ใช่ใช่ นะคะ
ค่ะ
อ่ะมีกิจกรรมดีๆมาชวนกันอากาศแบบนี้ไม่วิ่งกับปั่นจักรยานน่ะเพราะว่าสองชมรมนี้เนี่ยเขากำลังมาแรงนะคะในยุคสมัยด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ
หนุ่มสาวจะชอบมากเลย
ใช่ใช่
คนที่ชอบปั่นจักรยานก็จะชวนกันไปนะคะอุตสาหะมากขนจักรยานกันไปเอง
ค่ะ อืม
ส่วนนักวิ่งก็เตรียมพร้อมที่ไหนมีโปรแกรมฉันต้องไปแล้วก็ต้องไปถ่ายรูปมาโชว์กันนะคะนี่อันนี้ค่ะงานปั่นม่วนใจน่าสนใจมากทีเดียวนะคะใครที่อยากปั่นจักรยานแล้วก็ชมวิวด้วยแรลลี่จักรยานรับลมหนาวปั่นไปเที่ยวไปเปิดหัวใจท่องเที่ยวสันกำแพง
นะ
เขาจะมีงานวันที่สิบหก
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มกราคม ใช่
อ่า
นะคะถ้าสนใจนะตอนนี้ก็เปิดจำหน่ายบัตรเขาจะเปิดมาไหนนะ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์หกสี่
เออ
หนึ่งหนึ่งแปดสี่พันสี่ศูนย์ศูนย์นะแล้วก็เขาบอกว่ามีส่วนลดที่พักสูงสุด
สี่พัน ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันที่สิบหกนะคือใครที่ไปร่วมวิ่งงานนี้ก็จะ
อ่าฮะ ปั่นปั่น
เออวิ่งเออปั่นเหรออ๋อเอออ๋อแรลลี่จักรยานรับลมหนาวอ่ะ
ปั่น เออ
แหมนึกถึงตัวเองไงกำลังจะไปวิ่ง
ปั่นม่วนใจอันนี้กำลังจะถามเนี่ยไงเดี๋ยวก่อนเอาที่นี่ให้จบก่อนนะเขาเริ่มจำหน่ายบัตรแล้วจนถึงวันที่ห้ามกราคมหกสี่เลยนะคะ
อ่า ค่ะ อ่า
งานปั่นม่วนใจเดี๋ยวก่อน
เขามีสองเส้นทางนะ
เออ
มีเส้นทางธรรมชาติชุมชนและฟาร์มเกษตรอันนี้สี่สิบกิโลนี่คือปั่นจักรยานนะแล้วก็ถ้าอยากไปเส้นทางหัตถศิลป์ชุมชนและฟาร์มเกษตรนี่คือห้าสิบกิโลเมตรอ่า
ค่ะ ชุมชน ห้าสิบกิโลเมตรโอ้ ชิวๆแล้วสำหรับนักปั่น
แต่ดิฉันเชื่อว่าอันนี้จะต้องมีนักปั่นที่แบบคืออาเดี๋ยวเชิญชวนเพื่อนให้แต่เพื่อนดิฉันนี่เป็นนักปั่นเยอะแยะเลยมีทั้งอยู่ที่สุพรรณ
คุณตีคุณตี
คุณติเอ้ยไม่คุณตีนักวิ่งคุณเพ้งคุณเพ้งนี่นักปั่นจักรยานชมรมปั่นจักรยานที่อยุธยาเดี๋ยวจะส่งข่าวไปให้
อ่ะ เอานักวิ่งเหรอ อ้าวเหรอ นี่นี่ทีที่พูดมาเนี่ยทั้งคุณเพ้งทั้งคุณตีนี่คือทีมงานของรายการกินเที่ยวช๊อปหมดนะ เป็นทีมงานที่คอยรายงานว่าเรากินไม่ทัน
เออ
<laughs> ทั้งสองท่านจะไปสรรหาร้านอร่อยมาแล้วก็จะมาบอกให้เราเออ
ค่ะเขาก็จะไปสรรหาอร่อยมาให้เราใช่ค่ะก็เสมือนเป็นทีมงานของเรานะคะ
นะ
อ่ะ
อ่ะพี่แปมจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากจัดรายการเนี่ย
สำหรับดิฉันเนี่ยพรุ่งนี้จะไปวิ่งคือปีละครั้งที่มูลนิธิรัฐบุรุษของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็จะจัดงานวิ่งเขาใหญ่มาราธอน
อือฮึ
นะคะที่เขาใหญ่ซึ่งเป็นงานวิ่งที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนักวิ่งทุกคนเนี่ยไม่อยากจะพลาดเลยงานเนี่ย
ค่ะ
แล้วปีนี้นะคุณหญิงแก้วคุณผู้ฟังมีนักวิ่งสมัครเข้ามาเนี่ย เจ็ดพัน กว่าคนเกือบ แปดพัน คน
อืม
เฉพาะเป็นนักวิ่งในกรุงเทพที่สมัครเข้าไปวิ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วอะที่เหลือก็เป็นนครราชสีมาเป็นนนทบุรีแล้วก็เป็นจังหวัดต่างๆทีนี้ดิฉันนี่ก็ได้รับสิทธิพิเศษนะคะไม่ต้อง
อืม ให้ไปเดิน
<laughs> ทำไมคุณรู้ล่ะ
พี่ไม่ต้องวิ่งหรอกลูก <laughs> ไม่ก็บอกเขาจะปล่อยตัวปุ๊บพี่จะอยู่เป็นคนสุดท้าย
พอเขาวิ่งกลับมาดิฉันก็จะหันหลัง <laughs> แล้วก็จะวิ่งเหยาะเหยาะเข้าเส้นชัยเมื่อวานนี้ก็บอกหัวหน้าบอกว่าหัวหน้าคืนนี้หนูกลับก่อนนะหัวหน้าทำงานเขาบอกหัวหน้าคืนนี้หนูกลับก่อนนะพรุ่งนี้หนูหนูต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าพรุ่งนี้หนูจะไปเออวันอาทิตย์หนูจะไปวิ่งที่เขาใหญ่แต่วันเสาร์นี้หนูต้องจัดรายการต้องขับรถเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะต้อง
ต้องพักร่างกายเออ เฟรชต้องพักผ่อนให้เต็มที่เออ
เออเฟรช อ่ะ หัวหน้าเขาบอกอ่ะช่วยวิ่งจากโต๊ะหัวหน้าไปโต๊ะทำงานให้หนูหน่อย
ไม่ได้ตอนที่เรียนโทรศัพท์ไปถามเจ๊ทำอะไรอยู่อะทำไมเหมือนคนหอบเหนื่อยเดินพี่เดินอยู่ในออฟฟิศนี่แหละ
หัวหน้าบอกว่าหัวหน้าบอกวิ่งให้พ้นโต๊ะทำงานนี้ก่อนเอ้าแต่พอถึงเวลาจริงๆนะมันก็วิ่งได้นะคือมันมีคนเยอะแล้วมันก็สนุกซึ่งเส้นทางที่วิ่งเนี่ยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจะบอกให้ฟังมันก็น่าสนใจอยู่นะ
เออ เออ อือหือ
อ่าอ๋อเขาบอกว่ามีนักวิ่งทั้งหมดปีนี้ เจ็ดพัน
โอ้โห
สิบเก้า คนปีที่แต่ปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้ว
ว้าว อืมอืมก็ถือว่าเยอะนะ
ถือว่าเยอะปีที่แล้ว เจ็ดพันเจ็ดร้อย ปีนี้ เจ็ดพัน คือเนื่องด้วยอะไรรู้ป่ะดิฉันดิฉันรู้ว่าทำไมมันถึงน้อยคือสมัครแค่วันเดียวนะคนหลั่งไหลเข้าไปสมัครไง
อืม
โอ้โหเพราะว่าไปวิ่งที่เขาใหญ่โดยตอนเช้าอากาศหนาวๆกำลังดีเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยแต่ก็คือฉันวิ่งในส่วน Family Run ก็คือห้ากิโลพอ คือห้ากิโล
เออ
คือเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าเอาชนะจะต้องได้ที่หนึ่งวิ่งเพื่อเป็นการออกกำลังกายไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเองเนี่ยแหละเพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีมันต้องนะหาความภูมิใจให้กับตัวเองมันไม่ต้องทำหน้าแบบ
อืม
<laughs> ดูหมิ่นอย่างนั้นนะคุณหญิงแก้วคุณผู้ฟังดู
นั่นไม่ได้ทำอะไรนั่นใช้สายตาอย่างเดียว
ดู สายตาคุณนี่แบบดูหมิ่นกันมากเลย
อ่ะไปแล้วมีอีกที่หนึ่งที่เหมือนกับแบบไม่ได้นัดหมายนะแต่ส่งกันเข้ามานั้นส่งไปก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณฐิตาภาถึงได้บอกดิฉันว่าเขาจะไปพอดีแล้วก็ชวนดิฉันไปนั้นไปไม่ได้
ค่ะ
ก็บอกว่าฝากไปเที่ยวอ๋อพอเช็คไปเช็คมายังไม่เปิด
ค่ะ
นั่นก็คือเอ่อสวนเกษตรหนึ่งร้อยไร่ที่โคราช
อ่า
เขาเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะหนึ่งเดือนเต็มๆแต่ว่าเขาจะเริ่มวันที่ห้าธันวาคม
ค่ะ อ่ะ
ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เยอะแยะตอนนี้นี่เออ
อ่า
เยอะแยะมากเลยที่แบบ
ไม่เราพูดเรื่องฟรีก่อนเด็
อ่ะ
จนถึงวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เขาเปิดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการด้วย
ค่ะ ค่ะ
ส่งต่อกันมาทุกกลุ่มไลน์ที่ดิฉันมี
เยอะมากเลย
ทุกคนส่งมากันหมดเลยแม้กระทั่งเพื่อนเพื่อนเรียนดิฉันนัดกันเลยบอกว่าเดี๋ยวเราหาที่พักกัน
อืม
เอ้าใครลงชื่อเลยไปบอกกำหนดวันมาก่อนได้ป่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้บอกว่าเราไปได้ป่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็บอกว่าเออให้กำหนดวันมาคือกะจะไปเที่ยวกันไง
อ่า
นะพวกสวด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็จะไปพักสักเกือบ
สองวันนี้สวยทุกวันหรืออะไร
สวยโว้ย <laughs> ขออภัยค่ะคุณผู้ฟังสวยเว้ยสวยโว้ย
สวยว้อย อืม นอกจาก
<laughs> เออ
เอ่อ ที่โคราชที่คุณหญิงแก้วบอกทุ่งดอกไม้เนี่ย ช่วงนี้ที่ที่ฟลอรา ฟลอราพาร์ค
จ้าอ่ะอ่ะ
มันยากเย็นจริงๆ
อ่ะฟลอราพาร์ค
ฟลอราพาร์คที่วังน้ำเขียว
เออ
เส้นเขาใหญ่วังน้ำเขียวก็กำลังสดสวยด้วยดอกไม้ ก็กะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปเอารูปมาฝากคุณผู้ฟังเดี๋ยวติดตามชมกันในเพจนะคะ
อืม
แล้วก็ยังจะมีที่จิมทอมสันอีกนะ
ค่ะ
แต่วันที่ห้า จิมทอมสันนี่เริ่มวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืมอืม
คือจิมทอมสันนี่เขาก็ปีละครั้ง
ค่ะ
เอ่อ ปีนี้เขาก็ให้ชื่องานว่าดอกไม้บานอีสานม่วนชื่นนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ เขาก็จะมีนิทรรศการอะไรต่างๆ
อืม
พวกผ้าดอกไม้แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งคนที่ไปเคยไปจิมทอมสันแล้วเนี่ยจะชอบ ก็เขามีการจำหน่ายบัตรล่วงหน้า แต่ว่าอันนี้ไม่ฟรี แต่จำหน่ายบัตรล่วงหน้า
อืม
คือเด็กเนี่ยหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นคุณหญิงแก้วนี่คิดแค่เก้าสิบบาท
แน่มาอีกแล้วคราวที่แล้วก็ทิ้งแล้วฝากมามีแต่คนบอกว่าถ้าดิฉันไปเนี่ยก็คือสูงไม่ถึงร้อยเออก็ครึ่งราคาไปถ่ายก็ไม่คุ้ม
แต่ดิฉันเนี่ยที่ไหน
รักดอกอะไรนะ
รักดอกรักดอกเทศกาลรักดอกโอ้โหนี่
เออรักดอกโอ้แต่สวยมาก
หลั่งไหล คือตอนนี้เนี่ยนะเชียงใหม่นี่ก็ฮอตมากเลยทุ่งดอกไม้สวยงามมากมายเลย
อืม
จัดกันตรงโน้นตรงนี้นะที่คนก็ขึ้นไปที่เสมิง
อืม
ก็มีทุ่งเก๊กฮวย แล้วก็ลงมาที่ม่อนแจ่ม แล้วก็ไปที่แม่ริมคือวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย แต่เราไปตอนที่เขาซากันหน่อยได้ไหมอะ เพราะว่า
คือ ตอนเนี้ย
พอถ่ายรูปเนี่ย
คนแปลงร่างเป็นแมลงกันหมดแล้วคือหลงดอกไม้กันหมด
ถ่าย เออถ่ายรูปโพสท่ายังไม่เท่าไหร่เลย เอาคนหลังมาจ่อยแล้ว แล้วก็เหมือนกับเป็นการชิงชัยภูมิถ่ายรูปเลย
เออ
เฮ้ย เร็วๆแล้วคนนั้นจะไปแล้วไป
เออเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีใช้ใช้กระแสจิตสั่งเลยเสร็จหรือยังถ่ายเสร็จหรือยังฉันจะได้เข้าไปต่อเออ
เออ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเออ ถ่าย ถ่ายถ่ายห้ารูปก็พอเออ ห้ารูปก็พอดูสิ
นานแล้วนานแล้ว
เนี่ย รูปที่หกแล้วยังไม่ไปอีก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อืม
สั่งด้วยกระแสจิตเลิกได้แล้วจบได้แล้วฉันจะถ่ายมั่งอะไรอย่างงี้
เขาเรียกอะไรใช้สายตาแบบ
เออจิกจิก
จิก เพราะฉะนั้นเราก็หนีใช่ไหมเราก็หนีดีกว่าอ้าวเชียงใหม่โอ้
อ่ะอีกที่นึง ค่ะ หลีกหลีกสลับกันไป
เออมาทางอีสานก็มีเยอะแยะมีทั้งที่คุณหญิงแก้วพูดไปแล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่ฟาร์มอุดมทรัพย์ที่แชร์ไปวันก่อน
เออ อืม ค่ะ
อันนี้ก็สวยอันนี้ก็มีอาหารทานด้วยนะที่ฟาร์มอุดมทรัพย์เนี่ย
จ้ะ เออ
ค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป survey มาว่าอันไหนที่คนไม่คือมันคนเยอะหมดแหละแต่ว่าช่วงเวลาไหนที่คนค่อนข้างจะน้อยนิด
อืม ค่ะ
อ่าที่เราไม่ต้องไปเบียดไปเสียดเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็คุณนี่เห็นไหมดิฉันมีพลพรรคแล้วคุณสองเจ็ดสองแปดบอกเพิ่งไปเที่ยวเขาใหญ่ครับไปวิ่งสิบโลตอนเช้าอากาศเย็นสบายมากครับนี่
นี่ไง นี่ไง
แต่ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าให้เตรียมตัวตั้งแต่ตีสี่
เออ ค่ะ
อ่า
แล้ว
ฮะไปวิ่งหกโมง
แล้วไง เอาคิ้วจะได้เขียนได้เท่ากันก่อนเออนะแล้วก็ทิ้งท้ายกันคุณผู้ฟังเมื่อเสาร์ที่แล้วบอกกันไปโอ้โหคนก็แน่นหลั่งไหลกันไปเลย
ค่ะ อืม อ่ะ
ลดราคาของวีรสุประกาศลดราคาในรอบ สี่สิบสี่ ปีนะคะลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้หมายถึงทุกชิ้น
ค่ะ อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดลดสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มี หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยที่เขาส่งตารางมาให้
ค่ะ
น่าสนใจใครเป็นคอกาแฟอุปกรณ์ชงกาแฟนี่มีเพียบ
โอ้โหนี่กำลังจะเปิดร้านเลย
ไปดูเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะปิดแล้ว
เออ เอาไม่เป็นไรปิดไปก่อน <laughs> พรุ่งนี้
เขาไม่มีแล้วคุณต้องรออีกสี่สิบกว่าปีนะ
ฮะ
ใช่
สี่สิบกว่าปีลดราคา
ถูกต้องในรอบ สี่สิบสี่ ปีเพิ่งลดราคาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า วันแรกจนถึงวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปดูให้หน่อยซิว่างไหมอ่ะ
คุณเอออุปกรณ์กาแฟเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดีกว่า
ค่ะ
มีคนส่งมาให้คนเยอะเลยแต่ไม่รู้ว่าของยังมีอยู่เยอะหรือเปล่าเพราะคนหลั่งไหลกันไปมากมายเลยทีเดียวนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายและ
อืม อืม ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
อาลาคุณผู้ฟังซะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณมาเธอร์คาร์ลโฮมบอกว่าป้าป้าแนะนำที่เที่ยวสุโขทัยหน่อยครับมีเวลาสองคืนเดี๋ยวขอเวลาไปถึงรีบไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปถึงเขาใหญ่ทำภารกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนั่ง search หาให้เพราะว่าไปเราไปมาแล้ว
อืม
แล้วก็มีพรรคพวกอยู่ที่สุโขทัยก็จะได้แนะนำจุดไหนที่แบบนะ
ค่ะ จ้ะอาลาสิ
ลาสิ
ลาสิลาสิขาบท
ลาทีไม่ใช่ลาก่อน ก็วันนี้ก็ต้องลากันไปด้วยช่วงเวลากินเที่ยวช็อปนะคะเพราะว่าต้องขับรถไปที่ปากช่องก็มีนัดสัมภาษณ์ตอนประมาณห้าโมง
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็ไปถึงหกโมงเวลาเขาทานพอดี
นั่นโอเคค่ะนั่นคือเป้าหมายไปขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดำเนินรายการโดยกิ่งแก้วเภตราและฐิตภาทรงเผ่า
สนับสนุนโดย
น้ำมันผสมเอเมอรัลรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียว
ครบทุกข่าวสารวงการกีฬา ครบทุกเรื่องสุขภาพและท่องเที่ยว ต้องที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หกห้า ห้า ศูนย์
สี่สิบ คน หลังหญิงไทยติดโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่เข้าฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อร้านบาร์